สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้ลบไอ้นี้หมดละรองพื้นหน้าเหลือแต่ตากับคิ้วเอาไว้เนาะโอเค วันนี้ก็จะมาบอกกล่าวข่าวถึงเรื่อง วันนี้มี 3 หัวข้อ topic แรกคือเรื่องคุณอีฟนะคะ ขอโทษและขอขอบคุณคุณอีฟมากที่แบบ คือเราแบบไปวุ่นวายกับเขามาก <laughs> รู้สึกตัวได้เรารู้สึกแบบว่า อีฟเราแบบว่า เราโลเลนู่นนี่นั่นเพราะว่าแบบเราหนึ่งเราเป็นคนที่ใจร้อนด้วยแล้วสองคือแม่ค้าทางนั้นน่ะเขาก็ไม่ค่อยตอบกลับมาเข้าใจปะแบบเรานางคือนางบวกอย่างแพงบวกถึงส่งมาไทยเราต้องรอ30วันคือราคาเท่ากับที่สั่งจากเว็บไทยเลยอ่ะเข้าใจ feel ปะแบบเราก็แบบ อย่างนั้นอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่เอาแล้วก็ได้เดี๋ยวเขาไปซื้อ มีโอกาสก็ค่อยน่ารักกันเนาะ แล้วเรื่องที่2ก็คือเรื่องเว็บ Coastal Scent นะคะที่บอกกับทุกคนไปที่น้องแนะนำไปน้องไม่ได้อะไรจากการขายนี้เลยและน้องขอปิดน้องไม่รับและไม่มีใครได้สั่งกับน้องแล้วเพราะว่าทางแม่ค้าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือบวกราคา เท่ากับที่ซื้อพร้อมส่งในเมืองไทยตอนนี้ราคาก็เหมือนกับไม่ได้ลดเลยนะคะมันเป็นความเข้าใจผิดของน้องที่ว่าคือเขาถูกแต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่สินค้าราคาถูกจริงแต่ค่าส่งค่าหิ้วทุกอย่างแพงมากเหมือนราคาเท่ากับปกติน้องเลย cancel ไปเลยค่ะแล้วก็คือว่าตอนนี้น้องก็ไม่ได้ซื้อแล้วไม่มีใครได้ซื้อเลยนะคะแต่คุณอีฟได้ฝากพี่สาวนางซื้อแต่ว่าจะฝากเหมือนกันแต่เกรงใจเขาแล้วแล้วเขาก็บอกว่าพี่สาวเขาไม่ค่อยชอบสั่งของอินเทอร์เน็ตเพราะมันยุ่งยากเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าฝากนะคะฝากได้เฉพาะแบบว่าที่แบบเขาจะไปเที่ยวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ฝากจากเว็บเนี่ยไม่แล้วนะคะอีฟเขาไม่ฝากจากเว็บแต่ว่า ถ้าแบบว่าบอกว่าไปเที่ยวอังกฤษแล้วอยากได้อะไรก็คือเงื่อนไขเดิมที่เราเคยเมาท์มอยกันก่อนหน้านี้ก็ฝากซื้อกับอีฟได้นะก็คือว่าพลาดโคโตเซนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องจะซื้ออย่างอื่นฝากกับอีฟแทนโอเคปะโอเคต้องขอโทษและขอบคุณอีฟจริงๆรู้สึกเกรงใจเรารู้สึกแบบว่า อีฟไม่เคยแบบ อีนี่อีกแล้วอีนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบอีฟแบบว่าใจเย็นมากขอบคุณอีฟมากแล้วขอโทษอีฟด้วยนะคะอย่าลืมฝากซื้อของกับอีฟนะไม่เอาในเว็บนะกับอีฟอะเอาแบบว่าแบบอยากได้ Maybelline อันนั้นอันนี้อยากได้ ELF อยากได้ NY อะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเป็นในเว็บ Coastal Scent ไม่ได้แล้วนะจ๊ะวันนี้หัวข้อที่3ผ่านไปแล้ว2ก็คือว่ามีคนขอมา ถามว่า ไอเนี่ย2ตัวเนี้ยRevlon เนี่ย Photo Ready กับ Color Stay เนี่ยอันไหนมันเลิศ อันไหนมันอะไรยังไงอ่ะ อันนี้คือที่ปาดให้ดูแล้วนะ อ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ สังเกตได้ว่า Color Stay จะหนากว่าของ Photo Ready และ Photo Ready จะมีประกาย shimmer ส่วน Color Stay จะเป็น matte นะคะ ถามเรื่องการปกปิด อันนี้ นะคะ คุมมัน อันนี้ แต่ถามเรื่องความบางเบา ธรรมชาติสวยงามอันนี้ แต่อันนี้ก็สวย แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ หนากว่านะคะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราสวอตที่มือแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงหน้าให้ดู โอเคป่ะ จะได้ รู้กันไป อ่ะ เดี๋ยวมา โอเคค่ะ ข้างนี้เป็น Color Stay ส่วนข้างนี้เป็น Photo Ready เอ้ย ข้างนี้เป็น Photo Ready ข้างนี้เป็น Color Stay โอเค อ่ะ เอาเฉพาะตรง หน้าผากแล้วกันเนาะ เอากับผิวหน้าด้วยก็ได้ ถามว่าทำแบบนี้มันเปลืองไหม พูดเลยนะว่าเปลือง แต่ว่า รู้สึกเสียดาย แต่ว่าเพื่อทุกคนและเป็นการตัดสินใจเวลาเราดูรีวิวของคนอื่นอะเวลา เอ๊ะ ทำไมเขาไม่สวอตอะไรอย่างเงี้ย เราเป็น feel รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันว่า เออ เขาน่าจะสวอตเนอะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอตัวไปเกลี่ยนะ ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างนี้ก็เป็น Photo Ready ส่วนข้างนี้ก็เป็น Color Stay นะคะ เราก็มาเทียบกันดูเลยว่าเป็นยังไง แต่ในความรู้สึกตอนนี้คือ ดูว่าอะไรยังไง ข้างนี้จะเนียนกว่าเห็นไหม สังเกตได้ นะ ข้างนี้จะเนียนกว่า ส่วนข้างนี้เนียนแล้วก็ข้างนี้เนียนและหนากว่าก็คือ Color Stay ส่วน เอ้ย เออ ถูกแล้ว แล้วก็ Photo Ready จะบางกว่านะคะ แล้วก็ไม่ขาวเท่านะคะ ถามว่าชอบอันไหน มันก็ชอบทั้งสองอย่างนะ มันคนละโอกาสกัน เข้าใจฟีลแบบว่าเช้าจรดเย็นต้องอันนี้ปะ แต่ถ้าออกไปเรียนครึ่งวันแล้วแบบอยากหน้าเบาๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอันนี้ปะ ก็ต้องเป็น Photo Ready ปะ ประมาณเนี้ย แล้วถ่ายรูปแบบหน้ากระจายแสงอะไรเงี้ย ดูความกระจายแสงนะคะ ตัวนี้จะกระจายแสงกว่า เพราะว่าตัวนี้เขามี shimmer อยู่เล็กน้อย แต่ถ้า อยากให้กระจายแสง Golden Ratio ค่ะ 300 บาทนะคะ ค่าส่ง 20 บาท น้องเกดแทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ ขายของ อีดอก <laughs> โอเค ก็อย่าลืมนะ ฝากด้วย 320 กว่า 320 บาท เออ ขายถูกมากเลย เพราะแทบไม่ได้ใช้ ใช้วันละหยด ลองคิดดูสิว่าเดือนหนึ่งอะ ถึงจะใช้ทุกวันอะก็ 30 หยดแล้วมันจะเป็นหล่ออะไรตรงไหนเนี่ย แล้วบอกตามตรง ก็เราใช้สีชมพูมากกว่า แล้วมีคนมาถามว่า เออ จากการขายของอันนี้น้องเกดได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลยจริงๆ ไม่มีได้อะไรเลย ซื้อของทุกอย่างจ่ายเงินเขาตามปกตินะคะ ที่มาบอกก็คือมาเมาท์มอยถึงว่าอันนั้นดี อันนี้ดี แนะนำว่าของถูกของดีอะไรอย่างงี้ มาสรุปกันอีกทีนะคะ สรุปแล้ว อันนี้ขาวเนียน เนื้อ matte อันนี้บางเนียนนิดนึง แล้วก็เป็นเนื้อ shimmer นะคะ อันนี้ปกปิดดีกว่า อันนี้นะ อันนั้น อันนี้ก็คือ Color Stay อันนี้คือ Photo Ready Photo Ready Shimmer ปกปิดเบา ปกปิดโอเคอยู่ระดับหนึ่ง เบาบางนะคะ ส่วนอันนี้ ค่อนข้างหนาขึ้นมานิดนึง ปกปิดดีมาก คุมมันมาก อันนี้คุมมันน้อยกว่านะ Color Stay คุมมันน้อยกว่า เอ้ย Photo Ready คุมมันน้อยกว่า Color Stay นี่ถือว่าโอเคละ โอเคที่สุด ถามว่าถ้าคนที่แบบเมืองไทยหน้ามันอ่ะ ก็แนะนำ Color Stay ดีกว่า แต่ส่วนตัวเราชอบ Photo Ready อ่ะ เออ เพราะมันเบาบาง อ่ะ มีอีกอันหนึ่งที่ อยากจะมา บอกกับทุกคนมันคือสิ่งที่เลิศ คืออันนี้ Mistine Brow เป็นเขียนคิ้วแบบตลับ คือตอนแรกอะดูพี่โยโดรยาวาไรตี้ เสร็จแล้วนางเนี่ย present อันนี้เวอร์แล้วเราแบบดูตอนแรกเราก็เฉยๆว่าเฉยๆไม่คิดอะไร นี่เลยพอเราได้ลองใช้จริงๆแล้วมันเลิศมากอันละ89 บาทนะน้องไปซื้อมาเนี่ยน้องเขียนอยู่เลยเลิศมาก ไม่หลุดเลย แล้วน้องไม่ได้ใช้น้ำเขียนแบบพี่โยนะ คือใช้เป็นฝุ่นคือเขียนปกติเลย แต่ถ้ายิ่งใช้น้ำเขียนมันจะยิ่งเลิศขนาดไหนลองคิดดูสินะคะ โอเค สรุปแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอโทษ หนึ่งขอโทษอีฟด้วยที่แบบเวอร์เวอร์หรือวุ่นวายเกินไปรู้สึกเกรงใจแล้วขอโทษจริงๆ เดี๋ยวเราก็สั่งของกับเขาตามปกติคือเราไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่ด้วยความรู้สึกผิดและด้วยความวุ่นวายของเราไง และข้อ2ก็คือ อะไรอย่าลืม ไม่ได้รับฝากซื้อของตามโฟโต้เซนแล้วนะ ถ้าอยากจะได้อะไรจากอเมริกา ให้ฝากอีฟเอา แต่อีฟเขาไม่รับตามเว็บ เพราะว่าพี่สาวเขาที่อยู่อเมริกาหรืออะไรนี่ คือเขา วุ่นวายเขาไม่ชอบวุ่นวายสั่งของจากเว็บ โอเคปะ และข้อที่ 3 ก็คือเรื่อง Photo Ready กับ Color Stay และสุดท้ายนี้ฝากด้วยนะคะ Golden Ratio สีทอง 320 บาท นะคะ ส่งฟรีไปเลย เหลือเต็มกระปุกอย่างแน่น และพูดได้เลยกล้าพูดได้เลยว่าแทบไม่ได้ใช้ ใช้ได้อยู่ประมาณ 5-6 ครั้ง เพราะว่าแบบก็หยดผสมมารองพื้นนิดเดียวตามปกติ ถ้าผสมเยอะไปหน้ามันก็จะเงามันเกินไปถูกปะ และถ้าใครมี Color Stay แนะนำ ให้ผสมกับอันนี้จะเลิศมาก น่าจะมีความเงาไม่แมทนะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนแล้ว 9 นาทีแล้ว สวัสดีค่ะ